ดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง 8 วันครับเมื่อดาวพฤหัสบดียกย้ายครับ สวัสดีครับอยู่ผมหมอแมนพลังเลขนะครับหรือว่าโหรสิทธพัฒน์นะครับหรือว่าก็เป็นฉายาทางโหร <laughs> ทางโหราศาสตร์นะครับโหรสิทธพัฒน์นะครับก็ อาจจะดูฟังดูไม่คุ้นนะก็เรียกหมอแมนนะ <laughs> ธรรมดา basic ตามปกตินะครับไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากนะนี่เรียนให้ทราบเฉยๆนะครับ วันนี้ เราก็พูดกันถึงดวงดาวที่ เราก็น่าจะเริ่มคุ้นชินกันแล้วเกี่ยวกับในวงการโหราศาสตร์ก็จะมีการพูดกันถึงดาวดวงนี้อย่างแพร่หลายอยู่แล้วครับก็คือ เรื่องของดาวพฤหัสบดีนะครับเวลาที่มีการยกย้ายดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะยกย้ายเนี่ยราวๆสักมีนาเมษาพฤษภา ของทุกๆปีแล้วแต่ว่าจะย้ายในเดือนไหนนะครับอย่างในปี67เนี่ยเขาย้ายวันที่30เมษา แล้วก็จะ ย้ายจากตำแหน่งราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ย เป็นจุลจักรนะครับอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยเป็นระยะเวลาก็1ปีโดยประมาณ นะครับก็ ถึงวันที่13พฤษภาคม ปี 2568พูดง่ายก็อยู่1ปีนะเมษาชนพฤษภาประมาณนั้นนะ คราวนี้นะครับเราพูดคุยกันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ จุดเปลี่ยนนะครับหรือว่าผลกระทบหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่ จะมีผลต่อชาว12ราศี ตรงนั้นเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักการโดยตรงอยู่แล้ว เรื่องดาวที่ยกย้ายนะครับกับเรื่องของราศีที่เราใช้พยากรณ์เป็นเรื่องเบสิกอยู่แล้วนะครับแต่ในวันนี้นะครับหมอแมนจะมาพยากรณ์ นะในการที่ดาวย้ายเนี่ยแต่จะเป็นการพยากรณ์นะครับเพื่อเทียบนะดวงชะตา และพยากรณ์เกี่ยวกับคนเกิดทั้ง8วันนะว่า ในการที่ดาวย้ายจะมีผลกับเรามากน้อยแค่ไหนจะเป็นอย่างไรบ้างจะดีจะร้ายอะไรยังไงนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกกันตามตรงว่า ในจุดนี้หรือในศาสตร์นี้ที่หมอแมนใช้อาจจะ ท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะครับก็อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้นะครับที่ท่านจะได้ฟังคำพยากรณ์ลักษณะนี้นะครับแต่เป็นศาสตร์ที่หมอแมนได้นำมาขัดเกลานำมาประยุกต์ขึ้นนะครับแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน นะครับจะมีความแม่นยำหรือไม่อย่างไร ฟังดูแล้วมันเข้าเขามากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆพิจารณานะครับหมอแมนเองไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าอันเนี้ยแม่นยำที่สุดอันแบบนี้คือเกิดขึ้นจริงแน่นอนอะไรเงี้ยไม่สามารถจะบอกได้เพราะศาสตร์นี้นะก็เป็นการขัดเกลาเป็นการประยุกต์ขึ้นมานะครับก็เขาเรียกว่าคิดค้น จาก องค์ความรู้เก่าๆเดิมๆนำมาประยุกต์นำมาพินิจพิจารณาเนาะเป็นศาสตร์ใหม่ขึ้นมานะครับตรงไหนไม่ถูกใจตรงไหนไม่ตรงใจนะก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าก็พูดคุยกันตรงไหนดูแล้วรู้สึกตรงรู้สึกแม่นยำนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันบอกกันได้นะครับหมอแมนก็จะได้เก็บไว้เนี่ยนะเพื่อที่จะมาแก้ไขปรับปรุงพัฒนาให้การดูดวงหรือการพยากรณ์ในศาสตร์นี้มีความแม่นยำมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเอาละครับเรามาดูกันซิว่าดาวพฤหัสเนี่ยเมื่อเขายกย้ายนะ วันที่30เมษายนแล้วเนี่ยนะครับนะส่งผลอย่างไรบ้างนะกับคนเกิดแต่ละวันนะครับต่อมาครับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีครับนะหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายแน่นอน ดาวพฤหัสเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคนวันพฤหัสบดีอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าคุณป่วย นะครับคุณมีเกณฑ์หายป่วย ปรับเปลี่ยนเลยครับถ้าป่วยมีเกณฑ์หายป่วย ถ้าคุณไม่ป่วยนะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะป่วย นะเมื่อดาวพฤหัสยกย้าย ที่พูดอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ว่าเอ้ย งงหรือเปล่าไม่ใช่นะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณปกติดีนะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีอะไรแต่นะเดี๋ยวหลังดาวย้ายเนี่ยบางทีอาจจะไปตรวจพบไปตรวจเจอนะครับเพราะนั้นเน้นว่าให้คุณเนี่ยลองไปตรวจเช็ค สุขภาพร่างกายดูไป check up ดูสักนิดนึงนะครับว่าเราเนี่ยทุกวันทุกวันเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงดีเราไม่เป็นอะไรบางทีอาจจะมีโรคภัยบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะครับลองไปตรวจดู หรือถ้าคนเนี่ยบางคนเนี่ย เจ็บป่วยอยู่แล้วมีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยคราวนี้คุณมีสิทธิ์นะฮะที่จะหายนะฮะแต่ว่าจะหายจากโรคนี้นะครับแล้วจะเป็นโรคอื่นอีกหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพราะว่าดาวพฤหัสก็อยู่กับมฤตยูเนี่ยนะ อีก1ปีให้หลังเนี่ยนะครับมันมีโอกาสเหมือนกันสำหรับใครที่ไม่ดูแลตัวเองนะก็มีโอกาสที่จะ มีเรื่องสุขภาพเข้ามาด้วยนะครับหรือบางคนที่ดูแลตัวเองอย่างดีแต่คุณเจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้แล้วคุณพยายามรักษาดูแลตัวเองอย่างดีก็มีโอกาสที่คุณจะหายจากอาการเจ็บป่วยนั้นนะครับ พฤหัสครับ คนวันพฤหัสจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางคนจะเรียนจบ บางคนจะแบบผ่านช่วงทดลองงานบางคนจะได้งานใหม่ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านอาชีพการงานเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง บางคนเปลี่ยนแปลงด้านที่อยู่อาศัยด้านสถานภาพบางคนก็จากโสดอยู่ดีๆก็กลายเป็นมีคู่ <laughs> จากมีคู่อยู่ดีๆกลายเป็นโสดนะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคุณมีโอกาสจะได้เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศครับ นะตั้งแต่หลังจากวันที่30เมษายน มีโอกาสจะได้ไปสัมผัสรับรู้นะครับเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาเกี่ยวกับศาสตร์ใหม่ๆเกี่ยวกับองค์ความรู้ใหม่ๆที่จะทำให้พัฒนาตัวคุณเองไปได้อีกไกลเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายในครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้ว อาจจะเป็นการต่อยอดจากสิ่งเดิมที่คุณได้ทำสำเร็จมาแล้วแต่คุณอาจจะต้องเอามาปรับเปลี่ยนวิธีการปรับเปลี่ยนช่องทาง สักนิดนึงอย่างบางคนอาจจะเคยทำมาหากินค้าขายแบบออฟไลน์มาในโลกยุคเดิมยุคเก่า คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการโดยการเพิ่ม ทางออนไลน์นะโซเชียลมีเดียเข้าไปนะก็จะทำให้คุณเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เติบโตได้นะครับดาวดวงนี้นะครับสถิตเป็นจุลจักรด้วยแสดงว่าการเริ่มต้นของคุณมันก็เริ่มต้นได้ดีประสบความสำเร็จนะครับถึงแม้จะเป็นความสำเร็จแบบย่อมๆก็ตามแต่มันก็สำเร็จนะเพราะนั้นเกณฑ์การยกย้ายของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ส่งผลให้คนวันพฤหัสบดีโชคดีครับดวงดีครับนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากความเป็นความตายคุณมีเกณฑ์จะได้มรดกคุณมีเกณฑ์จะได้เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาคุณมีเกณฑ์ที่จะได้หลักทรัพย์มาจากทางไกลจากต่างประเทศจากมรดกต่างๆถือว่า เป็นคน ที่เกิดวัน เป็นคนที่วันเกิด ที่ดวงดีที่สุดแล้วกัน ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายก็คือคนวันพฤหัสบดีนั่นแหละ นะครับ เอาล่ะครับ